และนี่ก็คือกิจกรรมประจำวันของผมในโลกเกนชินก็จะเป็นแบบนี้ แล้วของทุกคนล่ะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะว่าเป็นยังไง ไอโยกับสบายดีทุกคนกับสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมช่องจันดีเหมือนเดิม วันนี้เรามาอยู่ในเกม Genshin Impact ในหัวข้อ ในแต่ละวันเราทำอะไรกันในโลกเกนชิน ซึ่งผมก็ทำวอลเปเปอร์เสร็จสักทีก็ได้มีเวลาว่างมา cast เกมให้ทุกคนได้ดูแล้วนะครับ ในแต่ละวันของ AR สูงๆ อย่างผมนี้ตื่นเช้ามาก็จะมาเคลียร์เควสประจำวันทุกเช้า เริ่มจากเคลียร์อันนี้ก่อนเลย ปั๊บก็ให้เปิดปุ๊บแล้วก็ท้ามาเลยครับ ก็มาดีครับพวกเต่าโหดอยู่แล้วไม่กลัวอยู่แล้วเอาชืบชืบ ปึ๊บปึ๊บ ก็มาดีครับอันนี้ดีครับ กด E พุ่ง กด E พุ่งเห็นไหมไม่ได้ติดน้ำนะนี่ไม่ได้ติดน้ำเห็นไหมโอ้สตาร์นิสตาร์ทุยสตาร์นิมาอะไรเขาเรียกว่าอะไรแรงหมด ก็แค่นี้ไม่เห็นจะแน่เลย ไปที่จุดต่อไป จุดนี้ก็คือจุดสปริงคุณภาพเสื่อมนะครับ ถ้าโดดสูงๆทีมีตุยนะครับ จุดนี้จะโดดสูงๆแล้วกัน จบจุดที่2ไปต่อจุดที่3กัน จุดนี้จะชุลมุนนิดหน่อยนะครับพอดีว่าได้ตีลูกเห็บ จุดที่3เคลียร์ไปต่อจุดที่4กัน แต่เอ๊ะเดี๋ยวนะมันมีอะไรเนี่ยโอ้โหมีคนซึงนิ้วโดนกำลังโดนทำร้ายก็แค่ลูกกระเจี๊ยบนี่เองนะไม่เห็นจะน่ากลัวเลยดูดิโอ้โหมันโอ้โหรู้ตัวแล้วเหรอเอารู้ตัวแล้วก็เปิดก่อนดิครับ ต่อด้วยชิงชิวชุบชื้อไปแล้วก็เอาชุบจิ้มไปเอาชุบจิ้มไปชุบจิ้มไปจิ้มจิ้มก็แค่เนี้ยอ้าวที่คุณยืนอยู่ไฟยังได้เลยยืนอยู่ไฟยังได้แล้วกลัวลูกเห็ดแค่นี้นะไฟไม่เห็นจะเป็นไรแต่กลัวลูกเห็ดเนี่ยนะ และจุดสุดท้ายก็คือตรงนี้ โอ้โหชัวร์เลยเฒ่าแก่ที่ไม่รู้จะหายสักที คือแบบกินยาไปเท่าไหร่ก็ไม่หายนะครับไม่ทราบเหมือนกันว่าก็เป็นโรคอะไร โอเคครบ4แล้วต่อมาเราก็มารับ Primogem กันเลยทุกคน อาตือเปิดไม่ต้องพูดครับขอ Primogem ครับ ขอบคุณนะครับอ๋อลืมไปยังโอเคยังงานครับจัดงานให้ทีมสักนิดหน่อยนะครับเคอฉิงเก็บแล้วก็เคอฉิงเหมือนเดิมนั่นแหละเฉินหือเก็บแล้วก็เฉินหือเหมือนเดิมเพราะว่ามันได้อะไรเงิน 5,000 นะครับ ตอนนี้ก็เป็นชิโนบุนะครับจะได้เยอะกว่าซาระ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเจลิซ่าเหมือนเดิมนะครับ และอย่างสุดท้ายที่ผมมักจะทำแต่ละวันนั่นก็คือมาจับผีเสื้อตรงนี้นะครับ ทุกวันผมมักจะมาจับผีเสื้อตรงนี้ ทุกๆวันเลยผมมักจะวาร์ปมาตรงนี้แล้วก็มาไล่จับนะครับ บางตัวก็จับได้ บางตัวก็จับไม่ได้ คือไม่ทันนั่นแหละ โอ๊ยโอ๊ยแรงหมดเห็นไหมซีคิวแรงหมด ปกติผมจะเอาคาซึฮะมานะ แต่ว่ารอบนี้คือไม่ได้เอาคาซึฮะมาเนาะ อ่ะ ตัวนั้นบินไปแล้ว แล้วก็อันนี้เนี่ยตัวหนึ่ง ก็จะได้อยู่3ตัว ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็แค่นี้แหละ แล้วก็มาเล่นเพลงก่อนออกเกม และนี่ก็คือกิจกรรมประจำวันของผมในโลกเกนชิน ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วของทุกคนล่ะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะว่าเป็นยังไง โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็กราบลากันเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ